พี่น้องคะ ความผูกพันแต่ชาติปางก่อน ความมีอะไรระลึก ความหลัง บางครั้งมาชาตินี้ก็สิเฮ็ดให้เห็นเป็นบางโมเมนต์ สำบายดีค่ะพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ เอฟซีของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร เอฟซีของอีหล่าน้อย อ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค เอฟซีของคุณย่ากะมาแล้ว jo2 Official
ยางรัดผมบรินดา สีสวยรัดดีในช้อปปี้เขามีขายนะคะ
พี่น้องคะ จำได้บ่ แต่ก่อนพู้นมีนกเคยมาอยู่หน้าเต็นท์อีหล่าน้อย ตอนนั้นไปลำอยู่ คุณย่า ไทเฮาจำได้อยู่ เพราะว่าคุณย่าเคยเฮ็ดคลิปอยู่ ตอนนั้นนกก็คุ้นกับอีหล่าเหมือน ตอนที่นกมาหั่น อีหล่าร้องเพลงอยู่เทิงเวที แต่อีหล่าก็ได้มีโอกาสลงมาเจอกันอยู่ ครั้งนั้นรู้สึกอยู่กับป้าโบ แม่นๆๆๆ ช่วงนั้นอยู่กับป้าโบ กับป้าอ่อนป้าโบ ครั้งนี้ก็คือกันพี่น้องค่ะ น้องอ๊ะอาย ตามปกตินิสัยน้องอ๊ะอายก็คือมีความเอ็นดูต่อสัตว์ เอ็นดูต่อแมว มื้อเช้านี่ก็เห็นให้อาหารแมว เป็นความสุขของสกุณาพร คือการให้อาหารแมว อีหล่าสิมีอาหารสำหรับแมว สำหรับหมาจรจัด พกติดตัวไปตลอด อันนี้ก็เป็นส่วนยกเครดิตให้ย่าลำเลยว่า ลาวก็สอนอีหล่าน้อยมาดี ลาวก็ฝึก ลาวก็ซึมซับความเมตตากับต่อสัตว์โลก แต่อ๊ะอายเขาสิมีความเป็นพิเศษของเขา พี่น้องคะ มีนกฮูกหล่นลงมาจากต้นไม้ เอาไปงอยไว้พัดลม แต่เป็นหยังจั่งบ่ย้านคนซั่นเด้ หรือว่านกยังตัวอ่อนอยู่ไม่รู้จักกลัว หรือว่าเพิ่นมีซื่ออิหยังกัน พอน้องอ๊ะอายรู้ว่ามีนกหล่นลงมา ท่าที่เพิ่นย่างเข้ามาสังเกตเบิ่งพี่น้องค่ะ คุณย่าขอคลิปมาจากพี่คนหนึ่ง ให้สังเกตเวลาย่างเข้ามา น้องจะเข้ามาแบบอ่อนโยน น้องถ้าอยู่กับสัตว์ที่ด้อยความสามารถกว่าอีหล่า อีหล่าสิมีความอ่อนโยน สายตาสิมีแต่ความเมตตา ทำไมถึง มื้อเช้านี่คุณย่าได้เข้าไปคอมเมนต์อยู่ว่า ความสุขของสกุณาพร เป็นหยังอีหล่าจั่งเจริญเอา เจริญเอา เจริญขึ้นอะ เจริญขึ้น เจริญเอา เจริญเอาแหม ทำอะไรก็ดูดีไปหมด โดยเฉพาะระยะนี้ ไปที่ไหนมา ไปที่ไหน ไปที่ไหนๆ ก็มีแต่คนฮักคนเอ็นดู ไปไสๆ ก็มีแต่คนขอถ่ายรูป น้องก็มีมิตรไมตรีกับทุกคนที่มาถ่ายรูปกับอีหล่า มีสายตาที่บ่ได้แสดงอาการรังเกียจรังงอนอีหยัง อันนี้คือความเมตตา ความคนเฮาเฮ็ดบุญเนาะ ก็สิมีแต่อีหยังส่งเสริมไปในทางที่ดี แต่สำหรับนกฮูกนี่ คุณย่ามองเห็นว่าเหมือนเพิ่นมีความผูกพัน มีความคุ้นเคยกันมาแต่ชาติปางก่อนบ่ อันนี้คุณย่าความเห็นเฉพาะส่วนตัวนะคะ คุณย่ามักสิมองน้องอ๊ะอายจะมี เฮาเว้าอยู่ตลอดแหละ ว่าน้องมีชาติกำเนิดแต่สมัยก่อนเป็นโน่นเป็นนี่ ด้วยความเป็น เชื่อว่าอีหล่าเป็นนาคี พอไปอยู่ในดงนาคี อีหล่าก็เหมือนธิดานาคี พอไปอยู่ฝั่งหนึ่งก็เหมือนแม่ผึ้ง พอมาอยู่ฝั่งนี้คือ แต่ละฝั่งแต่ละฝั่งของน้องมีแต่แนวดีๆ ทั้งนั้นเลย คือมีแต่สิ่งเห็นแล้วให้เฮามองเห็นว่า คือเหมือนเขามีเบื้องหลัง เขาเจ้าเอิ้นหยังเนาะ คุณย่าเอิ้นหยัง ชาติปางก่อนหั่นแหม อันนี้ก็คือกัน แต่ตอนนั้นก็มีนกมาอยู่ แล้วก็มีความคุ้นเคยกับอีหล่า ครั้งนี้ก็คือกัน เหมือนน้องจะเมตตาเป็นพิเศษ สายตา แล้วก็เบิ่งมือเบิ่งไม้เพิ่น เพิ่นสิจับ เพิ่นสิบาย เพิ่นสิระวัง เพิ่นสินุ่มนวล เพิ่นสิอ่อนโยน เขามีความอะไรผูกพันกันไหม มาแต่ชาติปางก่อนไหม ทำไม คือนกคือบ่ย้านซั่นเด้ นกเอาง้อยไว้ นกฮูกเป็นหยังนกคือบ่ย้าน แล้วอีหล่าก็สิมี ไม่มีคำว่าสิจับไปโน่นนี่นั่น มีแต่คำว่าสิเอาไปปล่อยแบบใด สิบ่มีคำว่าเอามาทรมานโดยเด็ดขาด พอดูแลเรียบร้อยแล้ว อีหล่าก็สิเอาคืนสู่ธรรมชาติ อันนี้คือเป็นคนมีน้ำใจจิตใจแบบนี้อยู่แล้ว เป็นหยังจั่งเจริญเอา เจริญเอา มื้อเช้านี้ให้อาหารแมว แล้วก็มีแคปชั่นบอกว่าความสุขของสกุณาพร เพิ่นบ่อันนี้ดอก เพิ่นเขียนตกสกุณา ค่ำมามีนกมาหา เช้ามาเพิ่นได้เขียนคำว่า แต่ว่านกอาจสิมาแต่หลายมื้อแล้วล่ะ แต่คุณย่าผัดเอามาเฮ็ดมื้อนี้พอดี <laughs> ยามมื้อเช้าเห็นว่าเป็นความสุขของสกุณา พอเย็นมาคุณย่าไปเจอคลิปนี้พอดี ที่จริงเจอตั้งแต่เช้าพุ้นละ แต่พอดีปัญหาเรื่องโทรศัพท์คุณย่าเพิ่งแก้ไขได้ ก็เลยฟ้าวอัดเลย ตอนนี้เวลาเกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะคะ บ่อัดบ่ได้ ต้องได้ออกมาเว้า เพราะว่าเรื่องนี้คุณย่ากับแม่ๆ ย่าๆ หลายๆ คนมักจะมองคล้ายๆ กัน อีกมิติหนึ่งน้องเหมือนแม่ผึ้ง อีกมิติหนึ่งเหมือนน้อง เหมือนธิดานาคี ให้แต่งตัว เวลาเล่นน้ำเล่นหยังก็น้องมีหลายมิติมาก มีหลายภพหลายชาติไหม ที่กว่าจะมาได้เจอกับพ่อจ๋านี่ เพิ่นจากกันมาจากกี่ภพกี่ชาติแล้ว จั่งได้มา โอ้ ขนคิงลุก <laughs> จั่งได้มาพ้อกัน ความผูกพันกับสิ่งต่างๆ เราเนี่ย ทำไมน้องมีความผูกพันให้เราเห็นบ่อยจังเลย เฮาสิเห็นอีหล่าสิมีความผูกพันโดยเฉพาะกับนก แล้วได้มาซื่อสกุณา พ่อจ๋ามีอะไรที่ แล้วก็มาได้พ่อซื่อนก แล้วก็มีซื่อสกุณา แล้วก็จะมีอะไรผูกพันกับนกบ่อยครั้ง สองสามครั้งแล้วนะคะพี่น้องคะ ที่น้องมีอะไรผูกพันกับนก ไปเบิ่งความผูกพัน ความอ่อนโยน ความเบิ่งไม้เบิ่งมือเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าไปจับมันหลาย มันเหม็น มันตกลงมาจากต้นไม้ นกฮูก นกฮูก น้องตกลงมาจากต้นไม้ สงสารน้อง
แล้วจะเอาขึ้นกลับไปไว้ยังไงอะ
ก็เอาขึ้นไว้ตรงต้น